สวัสดีครับ เช้านี้เรามารีวิวบ้านสวนนะครับ ตอนนี้เราได้ต่อเหล็กไว้ ครบไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่ม ตั้งเสาขึ้นโครงกันนะครับผม นะครับเราได้เทพื้นเทเสาไว้หมดแล้วนะครับเนี่ยฝังเพจไว้หมดแล้วนะครับ เมื่อคืนฝนตกหนักนะครับผมก็เลยทำให้แฉะนิดนึงครับเละเทะไปหมดเลยนะครับ ส่วนตัวเสานะครับเราใช้เหล็กกล่องนะครับ3x3นะครับ ตัวนี้เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าเส้นละ700นะครับ ส่วนแปเราใช้กล่อง2x1นะครับผม เส้นละ300ครับผม นะครับ นี่ นะครับ ดูบรรยากาศรอบๆสวนนะครับ เสาทั้งหมดเรามี9ต้นนะครับผมนะ9ต้นครับผม นี่ครับ แล้วเราใช้ตัวนี้เชื่อมนะครับเป็น เครื่องปั่นไฟนะครับต่อเข้าตู้เชื่อมได้เลยนะครับ เครื่อง เป็นเพิงหมาแหงนธรรมดาครับไม่ได้ทำซับซ้อนมากมายนะครับผมเพราะแม่ต้องการแบบเรียบๆนะครับต้องการแบบโปร่งๆลมจะได้พัดเย็นสบายนะครับ ดู นู่นครับ เช้านี้มีหมอกเบาๆนะครับบนเขาครับผมเพราะเมื่อคืนฝนตก ครับ ทีนี้ ออกมานะครับ วันนี้เราจะเริ่มตั้งเสากันแล้วครับผมตั้งเสาขึ้นโครงนะครับ นี่ ก็พื้นที่กำลังงามครับ สวนเขียวขจีมากครับผมเขียวมากฝนตกดีมากครับปีนี้ เขียว เขียวไปทั้งสวนเลยตอนนี้ นะครับ มีหมอก วันนี้โครงสร้างน่าจะเสร็จนะครับ ครับผมโครงสร้างน่าจะเสร็จ แฉะไปหน่อยฝนตก ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง หน้าฝนแบบนี้นะครับสวน โอเคครับผมเช้านี้ก็จะประมาณนี้ครับผม นะครับเดี๋ยวติดตาม EP ต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ